วันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องสาค่ะ
เอายัง <laughs> สวัสดีค่ะ
มีอะไรกินบ้างอะน้องวันนี้
วันนี้เหรอ มีซูชิค่ะ มีซูชิแล้วก็มีผลไม้ มี อันนี้อะไรอ่ะเรียกสาค
สาคููแล้วก็
คาลามารี
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอีกคะอะไรอีก
มีเยอะแยะเลยซูชิ ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะบ้าน
แล้วก็มีไก่
มีไก่นะคะ
นี่
ไก่ของน้องอาคิน
อืม ไก่กินชอบกินไก่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะซูชิค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ดูสิ
ซูชิแล้วก็นี่ขนม
ขนมไข่หงส์ค่ะเออ
ไข่หงส์ค่ะ แล้วก็ผลไม
ผลไม้ค่ะ
้ เอาจะน่ากินมาดิ
มากินกันเลยเย้
ชวนใครมากินมั้งอ่ะ
มากันหมดเลยค่ะ มากัน
มากันมากัน นี่ในครัวน้องสานะคะ วันนี้ก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ นี่ยุ่งลูกชายคนโตมา นี่ยังมีพ่อนะน้องก็ไหว้พ่อด้วย นี่มีพ่อมีน้ำตั้งมีหิ้งพระนะคะ
<laughs>
แล้วก็มีห้อง นี่ living room นะคะ มี fireplace แล้วก็มีที่รักของน้องสาค่ะ
Hi.
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บาย